สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันบ้างไหมครับ ที่เวลาเราไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่เรากลับรู้สึกไม่เต็มอิ่ม ด้วยหลายๆเหตุผล และบางครั้งมันทำให้ค้างคาใจ และอยากกลับไปทำให้มันเรียบร้อย ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงวัดจมน้ำหรือวัดวังวิเวการามเก่า ที่ผมไปมาเมื่อวาน ผมตัดสินใจกลับไปที่วัดจมน้ำอีกครั้ง ก่อนที่จะกลับกรุงเทพครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนกลับไปดู สายน้ำ สายหมอก วัด สังขละบุรีครับผม วันนี้ผมตื่นมา 7 โมงเช้า คิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ถ้าวันนี้ตื่นมาหน้าโฮมสเตย์มีหมอก ผมจะกลับไปที่สะพานมอญและหาเรือนั่งไปที่วัดจมน้ำครับ ผมมาถึงสะพานมอญด้วยการนั่งวินมอไซค์ไม่ถึง 5 นาทีครับ คนยังเยอะอยู่เลยครับทุกคน สงสัยจะเที่ยวก่อนกลับเหมือนผม ผมได้คนขับเรือแล้วครับ ตกลงราคากันเรียบร้อย พี่เขาขอ 300 เดี๋ยวเดินไปลงเรือกันเลยครับ วันนี้ถือว่าหมอกหนามากครับ พี่คนขับเรือบอกว่าที่วัดจมน้ำสวยกว่านี้อีกครับ ตื่นเต้นอยากเห็นไวๆเลยครับ ผมว่าตอนเช้าแบบนี้เหมาะมากที่จะนั่งเรือเที่ยวตามลำน้ำบริเวณรอบๆลำน้ำซองกะเลีย สำหรับผมเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอครับ บรรยากาศต่างจากเมื่อวานมากเลยครับทุกคน พออากาศเย็นอะไรๆก็ดูสวยไปหมด หมอกก็หนาอากาศก็เย็นถึงกับหนาวเลยครับ ตอนนี้ก็เกือบ 8 โมงแล้วครับ แต่ว่าบริเวณนี้แสงยังส่องไม่ถึงพื้นเลยครับ สวยมากๆครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานเลย ไม่ถึง 10 นาที มองเห็นวัดจมน้ำแล้วครับ อาคารแรกนะครับเป็นหอระฆัง แล้วถัดไปก็เป็นโบสถ์ครับผม ผมมีคิดอยู่ในหัวตั้งแต่เมื่อคืนครับ ว่าผมจะถ่ายโดรนยังไงให้สวย แต่ก็นั่นแหละครับ การบินโดรนของผมอยู่ในช่วงฝึกหัด ผมเพิ่งหัดบินโดรนตอนถ่ายทำวิดีโอทริปนี้แหละครับ และตอนนี้ผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับ เพื่อให้ทุกๆคนได้รับชม และหวังว่าทุกๆคนจะชอบมันนะครับ สายน้ำสายหมอกบริเวณรอบๆวัด ตอนนี้ทำให้ผมรู้สึกสบาย สงบ และมีความสุขมากๆครับ รู้สึกคุ้มค่ามากครับที่ตัดสินใจมาที่นี่อีกครั้ง ได้เวลากลับแล้วครับ ผมมาที่นี่ที่เดียวนะครับ อีก2ที่ผมไม่ได้ไป เพราะว่าเวลาผมไม่พอครับ วัดจมน้ำผมจะไม่ได้เล่าประวัติให้ฟังนะครับ ถ้าใครอยากฟังให้ไปชมในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือวิดีโอนี้นะครับ ผมมีพูดไว้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานตอนกลางวันผมมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วครับผม ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะมาวัดจมน้ำ ถ้าสะดวกมาตอนเช้า ให้มาตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ จะได้เจอบรรยากาศหมอก ผมว่าบรรยากาศเย็นๆของตอนเช้า จะทำให้ทุกอย่างสวยขึ้นครับ และอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาน้ำขึ้นนะครับ จะอยู่ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนะครับ ถ้าใครมาช่วงที่ว่าก็จะเห็นวัดจมน้ำอยู่เหมือนผมเห็นตอนนี้ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ธันวาจะเข้ามกราแล้วก็ยังน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็จะเห็นแบบนี้แบบเดียวกันเลยครับผม หรือถ้าใครจะมาในช่วงน้ำลงแบบเดินเข้าไปในโบสถ์ได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พี่คนขับเรือขับเร็วมากครับ ใช้เวลาไม่นานผมก็มาถึงตรงสะพานมอญแล้วครับ ผมบอกให้พี่เขาจอดตรงศาลาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับไปที่โฮมสเตย์เพื่อเตรียมตัวกลับกรุงเทพครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเดินทางกลับสักที แต่ใจมันรู้สึกงอแงครับ รู้สึกยังไม่อยากกลับเลยครับทุกคน การได้มาเที่ยวทริปนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เริ่มถ่ายวิดีโอครับ แล้วก็ตั้งใจทำช่องนี้ด้วยครับ ปกติจะถ่ายรูปอย่างเดียว ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ซึ่งคลิปแรกๆที่ทำก็ดูแบบว่าตลกมากครับ เพราะว่าพูดก็ไม่เป็นพูดช้า แล้วก็ไม่มีเนื้อเรื่องด้วยครับ พูดไปเรื่อย แต่ตอนนี้ผมว่าผมก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับ และรู้สึกภูมิใจในตัวเองนิดๆครับ ที่กล้าออกกล้อง และดีใจที่ได้ออกเดินทางอีกครั้งครับ สำหรับสังขละบุรีนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ครับ มันต่างจากจินตนาการที่ผมรับรู้ในรีวิวมากเลยครับ บรรยากาศดีมาก และมีบางมุมที่เราไม่เคยเห็นในรีวิวครับ การได้มาเที่ยวเองจึงสำคัญมากกว่าสิ่งที่คนอื่นเล่าให้ฟังครับ ผมว่านะครับ สังขละบุรียังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับสำหรับผม เอาเป็นว่ากาญจนบุรีแล้วกันครับ มันมีอีกหลายที่ที่ผมอยากไปและน่าสนใจ อยากสัมผัสวิถีชีวิตผู้คน วัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นมากขึ้นครับ แม้ตลอดสัปดาห์ที่ผมเดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นสวนผึ้ง ไปจนถึงปราสาทเมืองสิงห์ ลัดเลาะตามหุบเขา 399 โค้งที่หมู่บ้านอีต่อง และจบทริปที่สังขละบุรีถึง 3 คลิป แต่ก็ยังอยากกลับมาอีกครับ ถือว่ากาญจนบุรีเป็นจังหวัดโปรด อยู่ในลิสต์ที่ผมต้องมาซ้ำอีกรอบครับผม ผมออกเดินทางต่อ และแวะที่บ่อน้ำพุร้อนหินดาดครับ เพื่อแช่เท้าให้หายเมื่อยหลังจากตลอด1สัปดาห์ที่เดินบ่อยแล้วก็รู้สึกปวดเท้ามากครับ ค่าเข้า 20 บาทเองครับ ถูกมาก ผมนั่งแช่เท้าอยู่ประมาณ 10 นาทีครับ ถือว่าบ่อน้ำร้อนนี้ช่วยได้ครับ หายเมื่อยเลยทีเดียว ผมออกเดินทางต่อมาที่วัดถ้ำพุหว้า วัดนี้อยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี ถือว่าเป็นวัดสวยประจำจังหวัดเลยครับ ที่นี่มีปราสาทหินทรายศิลปะแบบขอมประยุกต์ครับ บริเวณวัดใหญ่มากครับ มีที่จอดรถสะดวกสบาย วันนี้เป็นวันที่ 1 ของต้นปีเนาะ ทุกคนก็จะมากราบพระขอพรกัน เพื่อให้เริ่มต้นสิ่งดีๆ ในช่วงวันปีใหม่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอุโบสถกัน ซึ่งอุโบสถอยู่ข้างในนี้ครับ เป็นถ้ำนะครับ อุโบสถเป็นถ้ำ ทุกคนครับ ผมใช้มือถือในการถ่ายทำ พออยู่ในถ้ำในที่แสงน้อยมันเลยไม่ค่อยชัด ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนครับ พระอาจารย์สุพจน์ ธรรมรโต ท่านได้ธุดงค์มาปฏิบัติธรรมที่นี่ ที่ถ้ำพุหว้า จนได้ยกฐานะเป็นวัดในปีพ.ศ. 2537 ครับ โดยเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์ช่วง วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้ตั้งชื่อให้ว่าวัดถ้ำพุหว้าธรรมกายารามครับผม ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าในวิดีโอนี้มีอะไรผิดพลาดไป ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป และถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านทุกคนด้วยบุญด้วยบารมีพรใดล้ำทำคุณพี่ครับ